อ่ะทีนี้เขาเดินออกมาหน้าโรงเรียนวันนั้นปุ๊บแล้วพี่ทำไงต่อ
ครับ ผมก็เดินเข้าฟันเขาเลย
ฟันเข้าที่
ทีแรกฟันเข้าหัวบ่าก่อนครับแล้วก็ฟันซ้ำไปที่เขาหันหลังวิ่งก็ฟันกลางหลัง
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากกดติดตามเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวการอัปเดตทางช่องเรานะฮะกดลิงก์ไปที่ใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่สำหรับ อี พี นี้นะครับผมยืนอยู่ที่สุราษฎร์ธานีเมืองหอยใหญ่แขกรับเชิญของเราก็ต้องเป็นหัวเรือสุราษฎร์ธานีครับผมต้องบอกก่อนว่าโทษเขาตัดสินมาทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดปีสี่เดือนจะอยู่ไปได้ยังไงนะครับเรานำทุกคนไปพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นั่นก็คือ หลวงเจนสุราษฎร์
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ครับยินดีต้อนรับพี่เจนหรือหลวงเจนสุราษฎร์ครับผมสวัสดีครับ
ดีครับ
อืมนี่นะครับเมื่อกี้ไปเดินสำรวจบริเวณรอบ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 ร้านพี่
ครับผม
ต้องบอกกันว่า The Little
สี่
C
สามหนึ่ง
ร้านนี้เปิดมานานยังครับพี่
ห้าเดือนจะหกเดือนแล้วฮะ
ถึงบอกว่าเป็นร้านของพี่เอง
ใช่ฮะ
นี่นะเป็นอีกหนึ่งคนนะต้องบอกกันว่าอดีตเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ปัจจุบันต้องบอกว่าเป็นเจ้าของร้านอาหารต้องบอกว่าเป็นแนวเหมือนคาเฟ่
คาเฟ่ด้วยแล้วก็เป็นแนวชิลๆดูรีสอร์ทกลางคืนนะ
แล้วก็ต่อด้วยแบบดีเจเปิดเพลง
ครับ
เอาใจวัยรุ่นครบเครื่องพี่หลวงเจนเนี่ยออกมาเนี่ยกว่าจะมีชีวิตแบบเนี้ยออกมารอบล่าสุดนี้ถึงวันนี้กี่ปีแล้วพี่
ออกมาตอนปีห้าเก้าครับ
หกปีหลวงเจนนี่
ครับ
story มานี่คือเป็นถึงระดับหัวเรือโทษพี่เนี่ยร้อยเจ็ดปีสี่เดือน
สี่เดือนฮะ
มันจะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวเรามาฟังกันนะแต่ก่อนอื่นนะก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องอื่นกันอยากจะให้พี่เจนเนี่ยนะหลวงเจนแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ
ครับผมชื่อนายรัชสุภักดีนะฮะชื่อเล่นชื่อเจนครับเป็นคนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเกิดที่อำเภอท่าชนะครับ
ตอนเอาเอาเราเริ่มเกิดเลยนะพี่นะเกิดมาตอนนั้นคือในฐานะครอบครัวพี่เป็นยังไงฮะตอนนั้น
ครับผม ครอบครัวก็ก็ปานกลางฮะก็ไม่ไม่ได้ลำบากอะไร
มีพี่น้องทั้งหมดกี่คน
สามฮะ
สามคนพี่เป็นคนที่
สองครับ
พี่เนี่ยเป็นผู้ชาย
พี่ผู้ชายผมก็ผู้ชายน้องก็ผู้ชายสามผู้ชายสามคน
ผู้ชายโอ้โห ใครแสบสุดดีวะ
น่าจะผมแสบสุดแล้วแหละ เพราะน้องคนเล็กไม่ดื้อเลยครับน้องคนเล็กจะจะโตมาในตอนที่ผมติดคุกอยู่
ตอนเรียนเลยดีกว่าตอนเรียนชั้นประถมตั้งแต่ประถมหนึ่ง
ตอนตอนเรียนประถมผม ผมประถมหนึ่งผมเรียนอยู่โรงเรียนวัดชนทานลวดีอำเภอหลังสวน
จังหวัด
จังหวัดชุมพรใช่แล้วย้ายมาอยู่จังหวัดสุราษฎร์ตอนปสามครับ
ชุมพรก็ การเรียนเป็นไงก่อนพี่
อำเภอท่านะก็เรียนดีนะฮะ
เอ่อสามสิบคนนี่สอบได้ประมาณที่
ก็เรียน ก็อยู่ติดหนึ่งในสิบแหละครับ
ก็ถือว่าเลขตัวเดียวนะพี่นะเต็มที่ไม่เกินสิบ
ใช่ครับ
ก็ยังไม่มีแววที่จะเกเรถูกไหมครับ
ใช่
ก็ต่อที่มัธยมหนึ่ง
ผมโดนไล่ออกตั้งแต่มหนึ่งฮะ
เกิดเหตุอะไรขึ้นนะ
ผมเรียนมหนึ่งสองสามผมเรียนสี่โรงเรียนแล้วก็ทะเลาะกันกันในรุ่นรุ่นเดียวกันก่อนแล้วก็ลามขึ้นไปก็เป็นรุ่นพี่ซึ่งจนถึงขั้นไปไปมีปัญหามหกเอามาบรรทัดตีฟันเขาเขาก็มาเหมือนประมาณมาคือแบบผมรุ่นน้องอะฮะเขามหกผมมหนึ่งพอเราเดินไปกินข้าวเที่ยงมันนี่คือมันก็แบบเล่นเราอะเพราะว่าคือเรามหนึ่งเรามีเพื่อนกันสามสี่คนประมาณนี้ในกลุ่มเหมือนเขาก็แกล้งตามภาษาเขาอะแต่เหมือนว่าเราก็คือแบบหลายๆครั้งเราก็เออแบบ
ครับ ทนไม่ไหว
ไม่ดีกว่าตอนเย็นก็ผมไปดักเขาที่รถนักเรียนก่อน
อ่าจะมีรถนักเรียน
ตีใช่แล้วรับส่งชนวนชนวนแรกก็คือต่อยกันก่อนต่อยกันต่อยกันเสร็จก็นี่เสร็จปั๊บพอมาอีกวันก็เริ่มลามขึ้นเรื่อยๆพี่แต่นี้ก็ยกห้องกันแล้ว
แต่ห้องนั้นคือมัธยมหนึ่งกับมัธยมหกนะ
ใช่ฮะ
แสดงว่าผู้เพื่อนๆเราก็ใจแบบว่าสุดยอดเลย
ก็ก็มันมันก็รุ่นพี่ข่มเหงอ่ะแล้วก็โดนขึ้นห้องปกครองแล้วก็โดนทันบนไว้แล้วก็มาโดนซ้ำอีกสองรอบก็โดนเชิญออกแล้วก็แล้วก็แล้วก็ไปเรียนต่ออีกโรงเรียนนึงฮะไปเข้าอีกโรงเรียนหนึ่ง
ก็จะบอกว่า อืม ครับ
ได้มาสองครึ่งก็โดนออกเหมือนกัน
เราสร้างเรื่องเองหรือเขามารังแกเราอีก
ก็สร้างเรื่องเองอะ หลังๆมาก็คือแบบพอเริ่มนี้ก็เริ่มเหมือนกับเหมือนว่าเริ่มดื้ออะ
เหมือนแบบว่าพอได้ประสบการณ์ครั้งแรก
ใช่
พอครั้งที่สองก็เริ่มเป็นเรื่อง
พอครั้งที่สองใครคืออะไรหน่อยก็แย่หน่อยก็ไม่ได้แล้ว
เอาละทีนี้กลายเป็นความเคยชิน
ใช่ครับ
ในการที่ว่าสุดท้ายแล้วจบปัญหาด้วยการมีกำลังกันใช้กำลังไปถูกไหมฮะ
มีกำลังใช้กำลังกันใช่ครับ
แล้วสุดท้ายถามพี่ว่าจบมัธยมสาม
จบฮะ จบฮะ
จบมัธยมหก
จบฮะ
เริ่มเกเรเนี่ยตั้งแต่อายุประมาณสิบสี่แต่สุดท้ายก็ดันตัวเองจบจนได้
จบกศนเพราะว่าผมไปติดคุกไปติดสามจุดสองปีเก้าเดือนตั้งแต่อายุสิบห้าปี
ไปติด โดนคดีอะไรครับพี่
คดีฆ่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไงครับพี่มันถึงถึงขนาดว่าคดีฆ่ากันเลย
ทะเลาะกันฮะ
ตอนนั้นพี่ยังเรียนอยู่ถูกไหม
เรียนอยู่ในเมืองฮะมัธยมสองแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้ว ทะเลาะกัน
แล้วก็แทงกันตาย
แทงกันตาย
ครับ
ในโรงเรียนโอ้
บนรถบนรถนักเรียนฮะ
บนรถนักเรียนแล้วมีดที่เราใช้นี่คือมีดที่เราพกอยู่ประจำถึงขนาดจะต้องแทงกันเลยเหรอพี่มันมันเป็นยังไงฮะเขาเขาว่าเขาด่าอะไรหรือ
พิพับ มันมัน มัน
มันถึงขนาดที่ต้อง
มันก็ทะเลาะกันนะฮะ
ต้องแทงกันเลยคือต้องบอกที่ผมถามเนี่ยคือ
เพราะว่าผม
อายุสิบห้านะคือแทงกันตายแล้วเขามีอาวุธไหมฮะไม่มีแต่พี่อะพกประจำอยู่แล้ว
แต่เขาเยอะกว่าไงครับป้องกันตัวสวนไปก็ตัดสินมาสามมันมันตัดสินมาขั้นต่ำสามปีขั้นสูงห้าปีครั้งแรก
สรุปแล้วคือคนนั้นเสียชีวิต
ใช่ฮะ
นี่นะต้องบอกว่าอันนี้แค่อายุสิบห้าแทงเขาตายแล้วแล้วก็ส่งไปที่สถานพินิจความรู้สึกแรกเป็นไงพี่ในการที่เราจะต้องเข้าไปสถานฝึก
ว่ามันเหมือนโรงเรียนดัดสันดานมั้ง
ความรู้สึกพี่เป็นไงตอนนั้นว่าเราจะต้องโดนจับเข้าไป
ใช่ ก็ไม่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 เป็นอะไรทำใจ ทำใจอย่างเดียวมันเคยโดนจับกว่าแล้วนั้นแล้วแล้วก็ประกันออกประกันออกแล้วก็มันซ้ำซากครับก็เลยโดนนั่นแหละเคยโดนจับสามสามรอบ
ก่อนหน้านั้นคือโดนจับมาแล้วสามรอบ
โดนจับมาแล้วอ่าทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย
ทะเลาะวิวาททำร้ายร่างกาย
ครับพยายามฆ่า
พยายามฆ่าด้วย
แต่ว่าไม่ติดพอติดครั้งที่สาม
ก็คือว่าก่อนหน้านี้เราประกันตลอดพ่อแม่ประกันพ่อแม่ประกันพ่อแม่ประกันแต่คดีนี้เหมือนแบบประกันไม่ได้
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ ประกันได้แต่ตัดสินติดฮะ
ก็คือประกันออกมาแล้วออกไปช่วงตัดสินพอไปฟังคำตัดสินก็ตัดสินติดตัดสินมาทั้งหมดเท่าไหร่ฮะ
แต่ ติด ครับ ขั้นต่ำสามปีขั้นสูงห้าปีอะ
ดูความประพฤติถ้าอยู่คุณไม่มีเรื่อง
ใช่ คุณไม่เกเรคุณคุณคุณก็
ไม่เกเร ก็คืออยู่ในช่วงสามปีปล่อยแต่ถ้าคุณเข้าไปสร้างเรื่อง
ใช่ห้าปี
ไปเกเรอีก
ก็คือติดเต็มห้าปี
ติดเต็มห้าปีเลยติดเพดานเลยก็คือสถานพินิจเนี่ยก็คืออยู่ในสุราษฎร์จังหวัดจังหวัดสุราษฎร์เลยชีวิตวันแรกพี่เป็นไงฮะ
ใช่ครับ ขั้นต่ำ อยู่สุราษฎร์อยู่สุราษฎร์ครับ โดนรับน้องก่อนวันแรก
สาเหตุเกิดจาก
มันธรรมเนียมฮะธรรมเนียมของสามพินิจคุกเข่าคุกเข่าแต่ยอดออกก่อนโดนทุกคน
คือ ในการเตะเนี่ยก็คือเด็กด้วยกันนะนะ
ใช่หัวหน้าห้อง
แล้วพี่งงไหมอยู่ดีมีการรับน้องแบบนี้
ก็คือเหมือนมันเราพอดีเราก็รู้จักกับคนคนที่เขาอยู่ก่อนแล้วเราก็ก็บอกเออโอเค
มอบมอบไปแล้วก็ต้องให้
รับน้อง ใช่ ต้องให้ก็ใช้ได้คุกเข่าชูมืออย่างนี้
หนักไหม คุกเข่า
แล้วก็ชูมือใช่ฮะ
แล้วก็ชูมือแต่ถ้าเป็นสถานพินิจที่ผมผ่านมานี่คือคุกเข่าแล้วก็ตั้งขัดหลังขัดหลังอย่างนี้แต่ของสุราษฎร์
ชูมือ
อ่าในยุคพี่นี่คือชูมือคุกเข่า
ใช่ใช่อะ
แล้วหลังจากนั้น
เตะหน้า
เตะเข้าหน้าอกบึ้มก็ไม่รู้แหละจะแรงเขามีเท่าไหร่คือเขาเตะเข้านี่แล้ว
ครับเขาจะเตะเบาเตะแรงก็มันก็แล้วแต่พวกเขาไงแต่คือต้องเตะหมดมันก็โดนหลังตีนมากกว่าหลังเท้า
อืม อ่า ถ้าเป็นพวกวัยเรียนก็เป็นเขาเรียกว่าการรับน้องอ่าทีนี้เตะไปปุ้มสามทีเป็นไงพี่
สามทีก็ไม่หนักเท่าไหร่
อ่าพี่ไม่หนักเท่าไหร่แล้วถ้าแบบเอามือกันเอามือ
เตะใหม่
น้ำหนึ่งใหม่
ใช่ฮะ
อือฮึแล้วมีแบบว่าแบบโมโหตามน้ำกระทืบตามอะไรอย่างนี้มีไหม
ไม่มีสามทีก็คือสามทีคนก็มาคุยกันก็ปรับความเข้าใจกัน
อ่า อ่าทีนี้ผ่านการรับน้องแล้วสามทีเข้าไปเป็นไงพี่พี่รู้จักเพื่อนมีเพื่อนมีอะไรรับไปอยู่หรือว่าพี่อยู่คนเดียวหรือยังไงฮะ
ครับ ครับ ก็ ก็มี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 เพื่อนมารับไปครับก็ไปกินข้าวกินอะไรด้วยกันแล้วก็อยู่ห้องก็ตัดห้องนอนห้องเดียวกัน
ในสถานพินิจสุราษฎร์นี่แผนผังของสถานพินิจนี่คืออยู่กันแบบเป็นหอ
ใช่ฮะ
มีกี่หอฮะ
สองหอ
หอหนึ่งนี่คือ
หอหนึ่งก็คือหนึ่งสองสามหอสองก็คือสี่ห้าหกก็คือมันจะเป็นชั้นเนี่ยฮะ
หอหนึ่งหอสองหอสามอยู่ตึกนี้
ใช่ฮะ
หอสี่หอห้าหอหกอยู่ตึกนี้
ครับ
อ่าแต่เป็นคนละชั้นไปอ่าพี่อยู่ตึกที่อะไรฮะ
ใช่ครับ ตึกสองห้องสี่
ตึกสองห้อง
ที่สี่
เท่ากับหอสี่
ใช่ครับหอสี่
อย่างอย่างในยุคผมสถานพินิจนะก็จะมีพวกครับหอครับบ้านหัวหน้าหอที่สุราษฎร์มีเขาเรียกตำแหน่งอะไรพวกนี้เป็นเขาเรียกเรียกว่าอะไรฮะ
ก็เขาเรียกคือหัวหน้าห้องรองหัวหน้าห้องผู้ช่วย
แล้วสถานพินิจสุราษฎร์เนี่ยรับเด็กทั่วภาคใต้ไหมพี่
ก็รับนะบางทีสงขลาก็มานะครับ
สิบสี่จังหวัดนี่มาแทบหมดไหม
ที่ว่าผมเคยเจอแล้วฮะมีระนองชุมพรภูเก็ตนครฮะ
อืม
เหมือนว่ารับเฉพาะในเขตแปดนะฮะ
อ๋ออ่ะทีนี้การใช้ชีวิตในสถานพินิจเราได้อยู่กับเพื่อนการกินการอยู่เป็นไงพี่
กินอยู่ปกติเหมือนคนอื่นนะฮะก็เข้าแถวกินก็เหมือนเหมือนกัน
แล้วเข้าไปข้างในอ่ะเราใช้นิสัยเดิมของเราในการเป็นอยู่ไหม
ถ้าใช้นิสัยเดิมไหมก็ก็ใช้บ้างก็มีก็มีทะเลาะกันบ่อยก็หมายแช่เยี่ยวก็โดนบ่อยเลย
นะฮะ เรื่องอะไรฮะเกิดจาก
เรื่องยาเส้นมากกว่า
ยาเส้น
มันเหมือนกับว่าคนนี้เอาเข้ามาก็คือไม่แบ่งกูก็คือกูต้องได้ที่นายจับอะไรประมาณนี้ครับ
ตอนที่พี่มีเรื่องเขานี่คือพี่ต้องการได้
เราไม่เราคือเราไม่ได้ให้เพราะว่าคือของเพื่อนเราก็ไม่ได้เอานะแต่ของเราเข้ามาคือเราก็ไม่ให้
ทางคนอื่นเขาจะมาเอา
ใช่ครับ
พี่ไม่ยอม
มีปัญหากันแล้วก็ทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ครับแต่สามนิดจะหาอาวุธง่ายกว่าเรือนจำนะ
อืม มีไหมมีเหตุการณ์ที่แบบว่าแทงกันมีอะไรเงี้ย
มีฮะของเป็นของของเพื่อนในกลุ่ม
อืม
ของผมก็เต็มที่ก็ต่อยกันตีกันเอาเหล็กตีกันเอาไม้ตีกันประมาณนี้
มีเหตุการณ์ใหญ่ๆไหมในช่วงที่พี่อยู่ในสถานที่ตอนนั้น
ถ้ามีเหตุการณ์ใหญ่ก็คือต้องนครสุราษฎร์ยกพวกตีกัน
ขอ อ่าเป็นยังไงครับพี่ขอเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อย
ก็คือเรื่อง
มันเกิดจากอะไรสาเหตุ
ผมว่ามันสะสมมากกว่ามันจากรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นเก่าก่อนหน้านี้มันก็สะสมกันมาคือนครสุราษฎร์นครสุราษฎร์สามมินิต
ผูกกันทะเลาะวิวาทเลย
ใช่
สองจังหวัดนี้
ใช่ครับ
แล้วในยุคนั้นที่พี่เข้าไปเนี่ยบ้านไหนขึ้นอยู่
บ้านไหนขึ้นอยู่นะ
จังหวัดไหนขึ้นอยู่นครกับสุราษฎร์อันนี้เป็นเรื่องเล่ากันละครั้งหนึ่งเราต้องย้อนไปสมัยเด็กๆของพี่พี่เจน
มันมัน มันมันมันไม่มีว่าบ้านไหนขึ้นนะเพราะว่าคือบ้านนครก็อยู่ก็อยู่กลุ่มหนึ่ง
ครับ
สุราษฎร์กลุ่มหนึ่งภูเก็ตกลุ่มหนึ่ง
แต่ที่หลักๆเลยก็คือนครกับสุราษฎร์
ใช่
ที่ใหญ่
ใช่ครับ
ถูกไหมแต่เหตุการณ์ยกพวกตีกันเนี่ยมันเกิดจากแผลสะสม
ใช่ครับ
อ่าสะสมสะสมอย่างเช่น
บางทีคือเหมือนกับว่าคืออาบน้ำชนกันบ้างอะไรกันบ้างประมาณนี้หน้าคงหน้าขาวบ้างหน้าอ่อนบ้างก็มีหมดอ่ะ
อืม แผลเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆก็เก็บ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 ไว้จนถึงวันหนึ่งยกพวกตีกันเลยอ่ะผมอยากให้พี่แบบว่าเล่าแบบว่าให้ผมได้เห็นภาพนิดนึงในเหตุการณ์วันนั้นนะมันมันมันเป็นมันเป็นยังไงอะพี่ถึงขนาดว่าสองบ้านนี้ยกพวกตีกันแบบว่าเหตุการณ์ใหญ่เลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ คือเริ่มต้นเลยคือมันมีเขาทะเลาะกันในกองงานเกษตรก่อนผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทะเลาะกันเรื่องอะไรแต่ว่าคือเขาทะเลาะแล้วก็คือมันก็ออกมาพอออกมาข้างนอกก็คือเหมือนกับว่าวิ่งออกมาเสร็จก็คือฮือกันพวกสุราษฎร์ว่าเออเนี่ยมีปัญหานี่นี่แล้วก็ทีหลังก็ฮือกันแล้วก็วิ่งตีกันแทงกันฟันกันเอาจอบเสียมตรงนี้ตีกัน
อืม อืม โอ้โห
คือรอบเลยฮะรอบสามมินิตพอเจ้าที่เขาห้ามก็เหมือนกับว่ามันบานปลายไปแล้วอ่ะนี่ก็เริ่มเผาเริ่มนอนจนว่าก็คือเขาต้องให้ตำรวจกับทหารเข้ามาเพราะสามมินิตมันอยู่ใกล้กับตชด
อืม
กับกองบังคับการตำรวจภูธรภาคแปด
ครับ
อยู่แนบซ้ายฝ่าเลยเขาก็โทรตามแป๊บเดียวมาก็
เรียกทั้งสองสองหน่วยงานนี้มาเลยเข้ามาปราบปรามการจราจร
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับก็โดนเข้าเขาพอเข้ามาก็โดนกันเละเลยหมอบหมดเพราะมันมีนายผู้หญิงนายเจ้าที่ของผู้หญิงก็ติดอยู่ข้างในด้วย
พวกสถานพินิจเด็กสถานพินิจเนี่ยเอาไว้เป็นตัวประกันหรือว่าไม่ให้ออก
คือเขาไม่ให้ออกครับ
อ๋อ สุดท้ายแล้วเจ้าหน้าที่พากำลังสองหน่วยงานมาเข้ามา
ความเสริมสองหน่วย เข้า
ควบคุม
ก็โดนกันเละหมดเจอตรงไหนเขาก็กระทืบตรงนั้นแหละ
ทั้งสถานพินิจป่ะที่โดน
โดนเกือบทั้งหมดเลยฮะใช้ไม้พูดมาแล้วให้ว่าให้ก้มนอนนอนกับพื้นก็ยังโดน
แล้วตอนนั้นตัวพี่เจนอยู่ตรงไหนฮะ
ผมอยู่ตรงหน้าประตูหนึ่งแล้วฮะ
แล้วโดนไหม
โดนฮะ
โดนด้วยในการโดนนี่คือว่ามีตบมีเตะกระทืบแล้วหรือว่าไง
กระกระทืบฮะกระเตะ
กระทืบเลย
ครับผม
เหตุการณ์นั้นพอควบคุมได้แล้วเขาจัดการยังไงกับพวกเด็กในสถานพินิจนั้นต่อพี่
ก็มีย้ายส่งเรือนจำบ้างแล้วก็ บันทึกบ้างก็แยกกัน
แล้วพี่โดนอะไร
ผมไม่โดนอะไรฮะ
ได้อยู่ที่นั่นต่อ
อยู่ที่เดิมก็คือเด็กนครก็คือเขาก็บอกว่าเขาย้ายกลับถึงว่าบางทีก็เด็กสุราษฎร์ก็ย้ายเข้าเรือนจำส่งเข้าเรือนจำกลางเลยฮะ
ครับแต่ตัวพี่เจนี่คืออยู่ที่เดิมใช้ชีวิตต่อไป
อยู่ที่เดิมครับ ใช่ก็ผมก็ก็ใช้ชีวิตต่อก็ก็ไม่ได้มีอะไรฮะได้ประกันเยี่ยมบ้านบ้างอะไรพวกนี้ฮะใช่
คือที่พี่พูดมาผมลืมถามว่าเป็นปีพศอะไรนะ
สี่สี่ที
สี่สี่
ครับ
มันต้องมีคุณสมบัติอะไรนะจะได้ประกันตัวออกไปเยี่ยมบ้านแล้วได้กลับมา
ต้อง ต้องมีชั้นต้องมีความประพฤติดีคือก็คือเข้าในเกณฑ์เข้ามาอยู่หกเดือนแล้วก็สามารถประกันเยี่ยมบ้านได้สามวันสามวันสองคืน
แล้วโทษ สามวันสองคืนทุกคนแล้วก็กลับมา
ใช่ กลับมาอยู่ต่อ
ไม่ไม่มีการหนี
ไม่หนีฮะ
ก็ใช้ชีวิตแบบนี้
ใช่ครับ
ก็ยังไม่มีเรื่องมีราวในที่แบบมาโดนตัวเราโดยตรง
ไม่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 มีฮะ
แล้วสุดท้ายก็ปล่อย อ่าทีนี้ก็ปล่อยมาถามที่อยู่ทั้งหมดกี่ปีครับพี่
สองปีเก้า
สองปีเก้าก็แสดงว่าได้ขั้นต่ำถูกไหมฮะ
ครับ และขั้นต่ำ
โอ้โหสองปีเก้า
ผมไปปล่อยอยู่วัดพลเมืองฮะที่จังหวัดประจวบไปอยู่ฝึกทหารอยู่สามเดือน
อืมอ่าทีนี้ได้รับอิสรภาพมาตอนนั้นก็อายุเท่าไหร่แล้วเอามา
สิบเจ็ด
เอาล่ะทีนี้ออกมาเป็นไงพี่ความคิดเปลี่ยนไหม
มันมันมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคือถ้าว่าคือถ้าอยู่คือถามว่าหาเรื่องใครไหมก็ไม่ได้หาเรื่องแต่ถ้ามีปัญหาผมก็ไม่ยอมผมก็ออกมาออกมาแล้วก็สมัครเรียนโรงเรียนพาณิชยการ
อืม
สุราษฎร์เทคโนโลยีพาณิชยการเรียนบัญชี
คืออยากจะกลับมารักดีอีกรอบแล้วตั้งใจไหมพี่ตั้งใจไหมหรือว่าพ่อแม่เคี่ยวเข็นให้เราไป
แม่ให้เรียนฮะ
จัดใจพี่อยากเรียนไหม
ผมอยากเรียนเทคนิค แต่แม่บอกว่าก็คือกลัวมีเรื่องเรียนไปไปเรียนพาณิชย์ดีกว่า
อืม สายช่าง
สายบัญชีก็ไปเรียนบัญชีฮะ
<laughs> ตามใจแม่ด้วยนะ
ใช่
เออ
แม่จ้าง
<laughs> กำลังจะสวยอยู่แล้วเชียร์
แม่จ้าง แม่จ้างให้เรียนฮะ
แม่จ้างให้เรียนอืม
แม่จ้างแม่ก็แม่ซื้อกระบะให้คันหนึ่งมาซื้อมอเตอร์ไซค์ให้คันหนึ่ง
อืม โอ้โห
จ้างให้เรียนโรงเรียนพาณิชย์ก็ผู้หญิงหกสิบกว่าคนผู้ชายสามคนนะทั้งห้อง
รู้หญิงล้อมรอบเขา
ผู้ชายผู้ชายสามคนแล้วครับเป็นตุ๊ดสักคนหนึ่งแล้ว
ตอนแรกไม่เคยคิดที่จะมาเลยสายพาณิชย์แต่พอมาเห็นบรรยากาศปุ๊บเออดีว่ะใช่ไหมได้อยู่
ไม่เคยเลย ได้อยู่
<laughs> ได้ทั้งของขวัญแม่
ก็เรียนได้ปีเดียวเหมือนกัน
เรียนได้ปีเดียวเกิดอะไรขึ้นเจอตัวเลขไม่ได้เหรอพี่บัญชีนี่มันอยู่กับตัวเลขใช่ไหม
ไม่ใช่พี่มันก็มันก็มีปัญหากันอีกแหละเพราะว่าไม่
อย่าบอกพี่ผู้หญิงหมดเลยนะ
ผู้หญิงหมด
แล้วพี่ไปมีเรื่องกับใคร
มีเรื่องรุ่นพี่กันแล้วฮะก็เรื่องผู้หญิงนี่แหละคือผู้หญิงเป็นแฟนผมรุ่นพี่มาจีบก็ทะเลาะกันก็ต้องโดนออกเหมือนเดิม
แล้วพี่ไปทำไปทำเขายังไง
ก็ไปฟันเขาอะมีดหัวมีดมีดมีดหัวตัดปีสี่หกมีแต่มีดหัวตัดช่วงนั้นก็คือเป็นยุคใช้มีดกันก็มีดฟันเขาโดนคดีแล้วก็โดนไล่ออกด้วย
ปีอะไรตอนนั้นปีอะไรพี่ แล้วพี่ก็ไม่เคลียร์กับเขาก่อนเลยโดยคำพูดหรือว่าอะไรหรือเรียกมาคุยก่อนให้เข้าใจ
คือเขาไม่คุยกับเราฮะ
แสดงว่าเขามองว่าเราไม่มีอะไรเลย
ใช่ก็มาดักฟันเขาหน้าโรงเรียน
อืมอ่ะทีนี้เขาเดินออกมาหน้าโรงเรียนวันนั้นปุ๊บแล้วพี่ทำไงต่อ
ครับ ผมก็เดินเข้าไปฟันเขาเลย
ฟันเข้าที่
ทีแรกฟันเข้าหัวบ่าก่อนครับแล้วก็ฟันซ้ำไปที่เขาหันหลังวิ่งก็ฟันกลางหลังทีแล้วแล้วก็โดนนี่โดนนี่ไปอีกทีนึง
โดนอีกทีนึง ท้ายทอยเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าเอาเท่ากับสองที
สามทีแล้วพี่
สามทีหลังทีท้ายทอยไปอีกที
ครับ ครับ
บ่าทีแล้วเขาก็วิ่งหนีไป
แต่ว่าวิ่ง
แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ไป
แจ้งความ
แจ้งความดำเนินคดีเรา
ใช่ฮะ
ในข้อหา
ยามฆ่า
พยายามฆ่าตอนนั้นอายุสิบแปดยังครับพี่
ครับ สิบแปดแล้ว
สิบแปดแล้วคดีนี้ก็จะเป็นคดีของ
เรือนจำ
เรือนจำคือคุก
คดีแรก ใครครับคดีแรกเลย
ก็คือมอบตัว
ผมไม่ได้หนีเพราะแม่ผมอาจจะเป็นคนสอนผมให้สู้คนแม่บอกคือถ้าไม่สู้ก็คือแกก็ไม่ยุ่ง
คือถ้ามีเรื่องต้องสู้คนนะลูก
ใช่ครับนี่คือแม่ผมเลยก็ผมก็ทีหลังก็ประกันออกมาก็ผมก็ไม่เรียนต่อตอนนั้นแล้วก็เที่ยวก็ตอนนั้นก็คือมันเริ่มมีเลสซิ่งอะฮะ
เลสซิ่งนี้ก็คือเกี่ยวกับ
ก็คือมอไซค์บิดซิ่งเที่ยว
อืมพวกแว้น
บิด ใช่ใช่ใช่แข่งรถกัน
อ่ะฮะ อืม
มีปัญหากันในพวกรถอีกฮะเพราะ
ก็จะบอกว่าพี่ก็ชอบสายนี้อยู่แล้วด้วย
ใช่
อืมก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มของสายซิ่งมอไซค์
ครับ
รถใหญ่ไปอยู่ได้นานไหมฮะในการอยู่วงการพวกนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุ
ก็ ซิ่งอยู่สองไปอยู่ก็อยู่มาประมาณสองสามปีแล้วแต่ว่าในสองสามปีนั้นก็คือก็ทำเรื่องไปเรื่อยเพราะว่าเมื่อก่อนมันจะสุราษฎร์ในเมืองมันจะเป็นแก๊งฮะมันจะแยกแก๊งอย่างผมเนี่ยผมอยู่วัดโพมันจะมีวัดโพในบางตลาดล่างในค่ายตู้ปลาคือมันไม่ถูกกันนะฮะขี่รถสวนกันแม่งก็คือแค่มองหน้ากันก็ยิงกันแล้วฮะเริ่มต้นจากปืนเกก่อนปืนอัดลมแล้วเอามาใส่ลำกล้องแล้วใส่ลูกจุดสองสอง
อืม ก็คือมามา modify เองมาดัดแปลงเองถูกไหมฮะจากอัดลมกลายเป็น
ใช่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 ครับ ปืนจากลมมาใส่ลำกล้องแล้วก็
ไทยประดิษฐ์เลย
ใช่ครับจากมีดหัวตัดไล่ฟันกันแล้วขึ้นมาเป็นปืนแล้วก็ยิงกันแล้วมีคดีไปเรื่อยก็แม่ครับพอโดนคดีปั๊บแม่ก็มาประกันประกันออกมาผมก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวก็ก็ยิงกันอีกฟันกันอีก
อืม
อยู่อย่างเนี้ย
ก็จะบอกว่าพี่เข้าไปแล้วก็ประกันเข้าไปแล้วก็ประกันสุดท้ายแล้วทั้งหมดกี่คดี
ครับ สิบสามครับ
แยกคดีผมหน่อยสิบสามคดีนี่มีคดีอะไรบ้าง
คดีฆ่าเจ็ดครับ
คดีฆ่าเจ็ดที่เหลือ
พยายามฆ่ากับปล้น
สิบสามคดี แต่ประกันได้ตลอดเลยนะพี่นะ
ใช่ครับ
คือไม่มีอันไหนคัดค้านเลยใช่ไหม
ก็มีบ้างคัดค้านบ้างแล้วก็คดีที่คัดค้านก็เราก็มายื่นประกันอุทธรณ์นะฮะอุทธรณ์สั่ง
อืม แล้วสุดท้ายก็ต้องบอกว่าต้องบอกก่อนนะไม่มีอะไรรอดเงื้อมือของกฎหมายต้องบอกว่าในการนี่อ่ะคุณเหมือนคุณยื้อชีวิตอ่ะอ่ะคุณทำผิดคุณประกันไปโอเคคุณซื้ออิสรภาพได้ในช่วงเวลาแค่แป๊บเดียว
ใช่ครับ พอประกันมาแล้วก็คือแผลแก้ฮะมึงยิงเพื่อนกูกูก็กูก็ยิงมึงมึงยิงเพื่อนกูกูก็ยิงมึง
อืม นี่นะนี่นะ
แก้ไปแก้มาแก้ไปเข้ามาคดีมันก็ไปเรื่อยๆฮะ
แล้วตอนนั้นบวกกับว่าเราคะนองด้วยเราไม่รู้หรอกว่าผลกรรมผลลัพธ์ที่จะได้เนี่ย
ใช่ ใช่ ก็คิดก็คือก็คิดว่าคือแม่ช่วยไงเดี๋ยวยิงเขากูเดี๋ยวยิงเขาตายเดี๋ยวแม่ก็ประกันกู
ในการที่เราทำแบบนี้ ฟังไว้นะเนี่ยอันนี้อันนี้ฝากถึงคนที่พ่อแม่พอที่จะช่วยเหลือได้หรือพ่อแม่มีตังค์เอาง่ายๆพวกที่มีคน support คอยอยู่ข้างหลังแบบนี้อย่าคิดนะครับว่าเขาจะช่วยเราได้ตลอด
ใช่
เหมือนเคสของพี่พี่เจนเนี่ยนะสุดท้ายแล้วสรุปเลยสิบสามคดี
ใช่ครับ ตัดสินไปร้อยเจ็ดปีสี่เดือน
โหพอถึงวันตัดสิน
ก็มันก็ตัดสินมาเรื่อยๆฮะคดีหนึ่งสิบแปดปีสิบสองเดือนยี่สิบห้า
เดี๋ยวก่อนตอนนั้นพี่เข้าไปยังไงยัง
สามสาม ผมอยู่ข้างนอกตอนนั้นตัดสินมาสี่สิบกว่าปีแล้วฮะก็ยังประกันตัวอยู่ข้างนอก
พี่เจเนี่ยโดนจับไปคดีแรกพยายามฆ่าปุ๊บพี่ก็ประกันออกมาในช่วงที่ประกันออกมาเนี่ย
ใช่ครับ ก็ยิงไปยิงเขาตาย
ไปยิงเขาตายแล้วพี่ก็ประกันออกมาอีกพอถึงเวลาคดีแรกตัดสิน
ครับ
พี่ก็ไปไม่พี่ไม่หนีถูกไหม
ไม่หนีไปฮะ
พี่ก็ไปตัดสินคดีแรกพยายามฆ่าตัดสินมาอะไรคดีแรก
ครับ ใช่ คดีแรกตัดสินมาหกปีหก
อ่ะหกปีหกความจริงเนี่ยถ้าคนไม่มีตังค์หรือว่าไม่ไม่ไม่มีการช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยก็ต้องเข้าเรือนจำแล้ว
ครับ ใช่
แต่พี่สามารถที่จะออกมาอีกคือต้องทำยังไง
ประกันอุทธรณ์
ประกันอุทธรณ์นะครับแต่ตัวเลขเนี่ยมีแน่นอนนะในกระเป๋าอ่ะหกปีหกทีนี้มาอีกก็มาทำคดีอีกทีนี้พอถึงเวลาคดีที่สองเรียกตัดสินก็เข้าไปตัดอีกตัดมาอีกเท่าไหร่
หก ตัดมายี่สิบห้า
ยี่สิบห้าปีบวกกับหกปีหกก็เป็นเท่าไหร่แล้ว
สามสิบเอ็ด
ประกันอุทธรณ์มาอีกก็ออกมาทำวีรกรรมอีก
ใช่
ทีนี้ถึงคดีที่สามไปตัด
ก็ประกันมาอีก
ประกันมาอีก
คดีที่สามสิบแปดปีสองเดือนละ
โอ้โหอ่ะพอประกันคดีใหม่ไปมาตัดสินคดีเก่ามันทบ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 เหมือนดินพอกหางหมู
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วต้องบอกว่าโทษมาบวกเพิ่มบวกต่อนับต่อนับต่อนับต่อไปเรื่อย
ใช่
จนสุดท้ายแล้วตัวเลขถึงคดีสุดท้ายแล้วที่พี่ต้องตัดสินและวันสิ้นสุดอิสรภาพของพี่
ครับ ตั้งผมสิ้นสุดอิสรภาพตั้งแต่ตั้งแต่ตัดสินคดีที่คดีที่เจ็ดอะ
คดีที่เจ็ดไม่ต้องถึงสิบสามสิ้นสุด
สิบ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัดสินตอนอยู่ข้างในนะฮะ
อ่าอะไรนะก็คือว่าจบที่คดีที่เจ็ดนี่เราไปก่อไว้เบ็ดเสร็จแล้วเท่าไหร่
ใช่ครับ ครับ ห้าสิบกว่า
อืมห้าสิบกว่าแต่ทำไมสิ้นสุดคดีที่เจ็ดทำไมไม่ประกันอุทธรณ์เหมือนคดีอื่นๆไปต่ออีกเพราะว่า
คือศาลมองว่าโทษมันเยอะฮะ
อืมไม่ไหวแล้วนะศาลมองว่าถ้าประกันได้ให้ให้ประกันไปอีกเนี่ยอาจจะมีการหลบหนี
หลบหนีใช่ครับ
ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
คุณอาจจะไม่มามอบตัวเหมือนคดีก่อนๆแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยสิ้นสุดแค่รอบที่เจ็ดคืออยากจะให้ทุกคนเข้าใจในการที่แบบว่าเพราะอะไรในการที่ทำแบบนี้มันดีไหมไม่ดีนะนี่นะมันเป็นผลกรรมที่คุณอาจจะยังไม่ได้รับตอนนั้นแต่เนี่ยนะมันมาย้อนหลังคุณหมดเลยเหมือนภาษีเลยนะปึ้งปึ้งปึ้งสุดท้ายแล้วก็เข้าไปในรอบเจ็ดตอนนั้นมีห้าสิบกว่าปีแล้ว
ใช่ ย้อนหลัง ใช่ครับ
เอาละเข้าไปทีนี้เนี่ยเรือนจำแรกคือพี่เรือนจำ
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีก็คือเรือนจำบ้านพี่นะ
ครับผม
อ่ะเข้าไปเป็นไงฮะอายุตอนนั้นสิบแปด
แปดสิบเก้า
สิบเก้าแล้วปีพศ
สี่แปด
สี่แปดเข้าไปเอาล่ะทีนี้พร้อมกับตัวเลขห้าสิบกว่าปีตอนนั้นผมถามความคิดพี่นิดนึงพอมีตัวเลขเข้าไปในเรือนจำพี่คิดว่าพี่อยู่ได้ไหมแล้วกูจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงกับห้าสิบกว่าปี
ครับ ตอนนั้นก็คืออื้อมา
อืม
ไม่คิดเลยเพราะตอนที่ประกันมาก็คือเหมือนกับว่าคือยังไงกูก็ไม่รอดอ่ะใครมีปัญหาก็คือเหมือนกับว่าคือแก้หมดพร้อมแก้หมดทุกคนใช่
คือความคิดเป็นอย่างนั้นเลยนะ
ใช่
เพราะว่าการกระทำของเราที่ทำไปเนี่ยเจ็ดคดีหรือว่าสิบกว่าคดีอะไรก็แล้วแต่เป็นคดีที่มีโจทย์ทั้งนั้นเลยถ
ใช่คูรับใช่ครับ
กไหมฮะ แล้วก่อนหน้านั้นน่ะคนที่ทำที่เขาทำไว้เนี่ยก็เข้าไปก่อนบ้างแล้วต้องมีบ้างล่ะถูกไหมฮะ
ใช่มีมีมีฮะ
เอาละทีนี้ไอการเป็นอยู่ไม่รู้แล้วแต่คิดว่าถ้าเข้าไปเจอโจทย์เจออะไรนี่ก็คือ
เจอโจทย์ผมน้ำใจแล้วฮะเจอแน่นอนโจทย์
อืม ก้าวแรกเข้าไปในคุกทำใจว่าจะต้องเจอโจทย์แน่นอนเจอกับอะไรครับพี่
ทำประวัติเสร็จก็ผู้ช่วยเหลือเดินคุมแถวพาจะพาไปกินอาหารเย็นกินข้าวเย็นแล้วก็จะไปอาบน้ำเดินแถวไปก็ยังไม่ทันถึงโรงอาหารเลยฮะก็โดนตีนก่อนเยอะอะพี่สามสิบอะ
สามสิบคน
ประมาณสามสิบ
พี่เดินเข้าไปเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมีคนใหม่ไปกับพี่ด้วยไหม
มีคนใหม่ไปกับผมประมาณแปดถึงเก้าคนนะฮะ
พี่โดนคนเดียวเลย
ตัวคนเดียว
ที่เหลือไม่เกี่ยว
ที่เหลือไม่เกี่ยว
เอาละแต่สายตาที่พี่เห็นเขามานี่คือทั้งหมด
ประมาณสามสิบอะร้อย
สสามสิบต่อหนึ่งคนนะนะนั่นก็คือมันเป็นภาพที่เราคิดก่อนหน้าที่จะเข้ามาแล้วว่าต้องเจอโจทย์แน่
ต้องเจอฮะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าโจทย์เราอยู่ข้างในก่อนแล้วโจทย์เราติดก่อนเราแล้ว
นี่ อืม ครับอ่ามาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
โจทย์ผมเดินมาไม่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 ถืออะไรมาแต่ว่าพวกเขาถือมาหมดเลย
ถือมามีอะไรบ้างครับพี่
ไม้ถูพื้นพวกไม้ถูพื้นพวกที่ตักขยะพวกแปรงพวกขาเหล็กพวกไม้อะไรพวกนี้ลุมตีอยู่เลย
โอ้โห
กระโดดถีบผมแล้วก็ที่เหลือก็ลุมตีอยู่เลย
พี่ล้มไหม
ก็ไม่ล้มฮะเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นสนามตะกร้อมันเป็นตาข่ายแล้วก็ก็พิงตาข่ายเลยครับก็สวนก็สวนต่อไปมั่งแต่ก็เจ็บ
แล้วเจ้าหน้าที่แถวนั้นไม่มีอยู่เลยฮะ
ผู้ช่วยเหลือที่พาผมไปกินข้าววิ่งอะ
วิ่งเป็นผมก็วิ่งนะ
วิ่ง จนจนเจ้าที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็เขาเป่านกหวีดแต่ตอนนั้นอะผมเริ่มแย่แล้วฮะ
เป็นไงบ้างฮะสภาพพี่ตอนนั้น
หน้าแตกหัวปากเลยเริ่มไปแล้ว
อืม ไปหมดเลยโอ้โหแล้วเพื่อนเราพวกเราไม่มีเลยฮะตรงนั้น
เพื่อนผมกับพวกคู่อริผมมาวิ่งมาทีหลังแล้ว
อืมก็อย่างว่านะเพราะว่าหลวงเจนเพิ่งเข้าไปใหม่
ใช่
เพื่อนน่ะไม่มีใครตั้งตัวหรอกว่า
ใช่ใช่ครับ
หลวงเจนจะเข้าไปวันนี้อ่ะทีนี้ออกโรงพยาบาลหรือว่าหาหมอหรือว่าออกพบ
หาหมอหาหมออย่างเดียว
ออกพบ
ครับ
ในเรือนจำถูกไหมฮะ
ใช่ใช่เลือดออกแตกบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
แตก อืมโดนก่อนเลยวันแรกเองนะของพี่เจนนะโดนแล้วสามสิบต่อหนึ่งนี่นะเรื่องจากผลกรรมที่เคยทำเขาไว้ข้างนอกหลังจากนั้นวันเดียวไปรักษาแล้วกลับมาเลย
กลับมาก็ขึ้นขึ้นค้างห้องอะ
ค้างห้องนี่คือ
ก็คือขึ้นซอยอะเพราะว่าผมโทษสูง
อืมห้าสิบกว่าปี
เรือนจำเรือนจำเรือนจำสุราษฎร์เขารับได้แค่ยี่สิบปีลงยี่สิบปีขึ้นไปก็คือจะจะจะส่งนครหมด
ทีนี้พี่เข้ามาหลังจากที่โดนกินลุมโต๊ะไปแล้วก็ขึ้นไปเจ้าหน้าที่ถามไหมว่าใครจำหน้าได้ไหม
ถาม ถามอะ
แล้วพี่บอกว่าอะไรฮะ
จำไม่ได้
แต่ถามว่าในใจลึกๆแล้วพี่รู้อยู่แล้ว
รู้ใช่
เพราะอะไรทำไมพี่ไม่เลือกที่จะบอกเจ้าหน้าที่ว่าคนทำเราอะคือใคร
คิดว่าแม่งเดี๋ยวกูบอกไปข้างนอกเดี๋ยวกูแก้คิดว่าจะแก้ก็เลยไม่ไม่ไม่บอกดีกว่าคือแม่อาจจะยังวิ่งประกันผมออกไปได้อยู่
สุดท้ายแล้วก็ต้องแยกขังเพราะว่าเราโทษสูง
ใช่ผมขึ้นไปค้างซอยแล้วก็อยู่สุราษฎร์ได้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับก็มีทะเลาะกันบ้างอะไรบ้างแล้วก็พอลงมาข้างล่างก็เริ่มจับโทรศัพท์อะไรพวกนี้ฮะเริ่มทำบุงทำบ่อนอะไรพวกนี้ฮะ
อ๋อพอไปค้างซอยเนี่ยคือ
ค้างซอยอยู่สามปีกว่าแล้วก็ลงมา
ทำไมคือทำไมเขาไม่ย้ายไปที่เรือนจำที่รองรับเราได้
ทำไมเขาไม่ย้ายเพราะว่าผมมีคดีระหว่างอยู่ไงเราก็เราก็เราก็ดึงดึงดึงได้อยู่ตลอดเลยฮะก็คือเขาก็ไม่ย้ายเพราะว่าถ้าย้ายไปเขาก็ต้องย้ายกลับย้ายไปเขาก็ต้องย้ายกลับคือถ้าคือ
เข้าใจแล้ว ถ้าตัดสินมาโทษสูงเกินกว่ายี่สิบแล้วคดีสิ้นสุดแล้วเนี่ยไม่มีคดีอะไรต่อแล้วเนี่ย
ใช่ครับ อ่าครับ ใช่ ครับ
ส่งเลย
ส่งเลยฮะ
แต่ในเคสของหลวงเจนเนี่ยเป็นอะไรที่ว่าคดีมีอีกตั้งห้าหกคดี
ใช่ครับ
ที่ที่ตามมาถูกไหมฮะก็เลยรอการตัดสิน
ใช่ใช่ รอการตัดสิน
ให้มันเด็ดขาดก่อน
รอสืบพยานบ้างตัดสินบ้าง
อืม
ครับ
ก็เลยลากยาวอยู่มาถึง
สามปีค้างซอยอยู่สามปีกว่า
สามปี สามปีกว่าอยู่ซอยเป็นไงการใช้ชีวิตอยู่บนซอยสามปีกว่าทำอะไรบ้าง
นอนดูทีวีกินนอนอยู่นะ
อืม
อยู่บนซอยสามปีกว่าผมเปลี่ยนตัวสองเส้นน่ะนั่งขัดตัวจนตัวมันบางอะข้อใหญ่เหลือข้อเล็กอะ
โอ้โห นี่นะมันถูทุกวันขัดทุกวันนะมันบางไปในตัวเลยนะ
ขัดทุกวัน ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายจะลงมาใช้ชีวิตทำไมเขาถึงให้ลงมาสามปีกว่าเราเขียนเสนอหรือว่าเขา
เหมือนกับว่าคือเขาก็มองว่าคดีเราอุทธรณ์อยู่ยังคือคดีที่ที่สุดอะตอนแรกโทษมันเหลือไม่ถึงยี่สิบแล้วคดีที่ผมรับสารภาพไปแล้วแล้วก็คือมันเหลือไม่ถึงยี่สิบแล้วก็ลงล่าง
อืม
ส่วนคดีที่อุทธรณ์อยู่ก็คือมันไม่ไม่แน่นอนนะฮะเขาก็เลยให้ลงล่าง
อ๋อคือคดีที่สิ้นสุดแล้วเนี่ยมันมีการได้อภงอภัยมา
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วแล้วพี่พี่พี่เจนได้อภัยถูกไหมเพราะว่าคดีเนี่ยเขาเขาตัดเป็นเขาแยกเป็นคดีคดีคดี
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ในการได้อภัยก็แยกเป็นคดีคดีคดีแล้วก็เหลือต่ำกว่ายี่สิบแล้ว
ใช่ครับ
ก็เลยได้ลงมาอ๋อ
ได้ลงข้างล่าง การหนักๆเลยก็ไฟแผลเปตองมากกว่า
อ่ามันมันเป็นยังไงฮะ
ผมผมเล่นเปตองพนัน
การเดิมพันนี่เยอะไหมจำนวน
ก็ได้เสียประมาณสามสี่แสนนะฮะ
สามสี่แสนนะแต่สุดท้ายแล้วเป็นไงพี่เช้ามาแล้ว
ไม่เสีย ไม่เสีย
เงินไม่เข้า
เช้ามาก็ล่อเลย
ก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจเสื้อช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับตอนนี้สามารถสั่งจองได้แล้วเป็นผ้าเนื้อดีใส่สบายถ้าใครสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับ